แลคโตไมด์เป็นนวัตกรรมพิเศษนะคะ ที่อยู่ใน Welpano Body Serum หลอดนี้เท่านั้นเลยนะคะ ที่เป็นการผสานคุณค่ากันระหว่าง Milk Lipid และ Ceramide การที่เอา 2 โมเลกุลมารวมกันนะคะ จะทำให้สามารถที่จะซึมสู่ผิวได้เร็วมากยิ่งขึ้น เพราะผิวกายกับผิวหน้าจะคนละแบบกัน ดังนั้นคือการที่เราจะบำรุงผิวกายให้ได้เห็นผลลัพธ์ที่ดี เราจะใช้เป็นโลชั่นทั่ว ๆ ไปมันเห็นผลช้า แต่ถ้าเราอะได้ใช้ Body Serum หลอดเนี้ยเขาเป็นนวัตกรรมแลคโตไมด์จึงซึมสู่ผิวได้เร็วและล้ำลึกที่สำคัญคือลดการสร้างเม็ดสี ใครที่มีฝ้ากระจุดด่างดำรู้สึกว่าผิวตกกระตามแขน จุดด่างดำที่เกิดจากการเกาหรือรอยแผลเป็นนะคะ ก็จึงจางเร็วมากๆ ที่ไม่ใช่แค่ชั้นผิวแข็งแรงลดอาการคัน แต่ยังช่วยให้กระจ่างใสแล้วหอมเนียนนุ่มมากๆเลยค่ะ มีทั้งหมด 2 กลิ่นด้วยกันค่ะ Cotton Candy และ Milky Velvet ค่ะ Cotton Candy จะได้กลิ่นละมุนเหมือนเราเดินอยู่ในทุ่งลูกอมลูกกวาดหอมๆ Milky Velvet จะได้ feel เหมือนเราลงไปแช่ในอ่างจากุชิที่เต็มไปด้วยน้ำนมน้ำแร่ต้องลองนะคะ